ก็ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับ Minecraft นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำอะไรครับ เอ่อ ก็จะมา
สวัสดีครับท่าน
ให้ map ของพี่ดากีนะครับ ก็พี่เขาแจกมานะ ก็ได้โหลดมาเล่นกับท่านผู้ชมเป็นซีรีส์โหลด map นะครับ ซีรีส์เล่น map นะ เป็น map ของพี่ดากีนะครับ ก็ แยะนะครับ ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่หัดเก็บของบ้างเลยนะ อ่าจริงๆ ผมก็คีไปแล้วล่ะ อืมเนาะ แต่มันก็
โอ้อะไรอีก โอ้
นี่นะครับ
บ้านหลังใหญ่ขึ้นเหรอคุณต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ
ไหนครับอ๋อช่างมันครับ
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับคุณ
ซอมบี้เกิดข้างบน เข้าไปดูในบ้านกันครับว่ามีอะไรนะ จริงๆแบบมีหลายอย่างไปเยอะนะครับ แต่ว่าก็แบบนะ พอเสียดายอยู่เหมือนกันนะ ที่แบบหาย นะครับ ที่พ่อมาต้องพูดเบาๆนะ ไปทางไหนก่อนดีเนี่ย ไปทางนี้ดีกว่า สำรวจ spawn monster Creeper Tower
คุณเร่งนะแล้วก็ทำเองเถอะ
เจอ ก็ไม่มีอะไรนะสำหรับ Creeper Tower เชี่ย ขอ Creeper เลยหนูน้อย
การรื้อสร้างใหม่ทำให้เราล่าช้ากว่า
เอ่อ เจ็ดยานะ ให้ตาย ตรงนู้นก็จะมีฟาร์มวัวอัตโนมัตินะครับ สำหรับใครอยากเล่นก็ ไปหาโหลดได้ในคลิปพี่ดากีนะครับ พี่ก็เขาก็ได้แจกแบบนะ ผมก็ไม่ได้ทิ้งลิงก์ตลอดแหละ ไม่ได้ทิ้งนะ
ว่ายน้ำเหรอทำไมไม่ทำเองล่ะ
โอเคครับ ก็ตรงนั้นจะมีทางทางรถไฟมันก็จะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี Farm เอ็น พี ซี spawn monster นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนก็มารีวิวสั้นๆ เพื่อหาว่าห่างหายกันไปทำอะไรติดสอบนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ ไปละ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ บาย